ได้ไงใช่ไหม ได้ครับ อาจารย์ครับคิดถึงไหม คิดถึงนะ โอ้น้องเป็นไรครับลูก เฮ้ยขอบคุณครับ10แดงเมื่อกี้ใครโอนมานั่นน่ะ คือคนเราหนูมองว่าจริงๆแล้วคนเราอ่ะมันก็มีหมดแคปชั่นได้เหมือนกันเหมือนวันนั้นนะเขาเอาไปเชื่อมโยงกันมั่วซั่วไปหมดแล้วหนูไม่รู้เรื่องเลยนะ วันที่ เหมือนกับว่า หนูอ่ะเศร้าหน้าไลฟ์แล้วก็หนูไปใส่สร้อยพระหาว่าหนูแบบมีปัญหากัน
เอา เย้เอาเย้เอาเย้
คือมั่ว มั่วหมด
มาตรฐานลิเกไทยรุ่งฟ้าบุญญาบารมี
จินตนาการกันแบบโอ้โห แบบว่าเอ้ยหนูนะต้องมีปัญหากันหนูต้องแบบ
ภูมิใจเสนอ
อะไรอย่างเงี้ย หนูกับหนูยังไม่รู้เรื่องเลย พอพี่ๆเขาบอกปุ๊บหนูก็เลยฮะ เรื่องอะไรหนูถามเรื่องอะไรบอก เรื่องที่นุ่นมาใส่สร้อยวันนั้นพอดีบอก คือจะใส่สร้อยให้พระคุ้มครองมั่งไม่ได้เลย คือแม่เราก็อยาก แม่จินตนาการสูงมาก อะไรวะที่ว่า มีปัญหากันแน่ๆเลยเห็นหนูเศร้าๆหน้าไหลไม่รู้หนูปีอะไร นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย คนไทยแปลว่าอิสระทางความคิด แล้วหนูกับหนูไม่รู้เรื่องเลยหนูก็ อะไรนะ เรื่องอะไรนึกแบบเอาไปจับโยงกันมั่วเลยแบบ คือแม่เราจะให้เราใส่พระบ้างไม่ได้เลยเหรอเพราะว่าเขาก็กลัวไงว่า เชื่อมโยงกันเก่งถูก เกินไป บางทีเอาชีวิตของหนูสองคนไปแขวนไว้ในชีวิตเขามากไปอ่ะ
ท่านที่อยู่ภายนอกเข้าสู่ภายในได้เลยนะครับ
เขาเอาไปแบบไปแขวนในชีวิตเขาเกินไปอ่ะ
เก้าอี้ทุกๆที่นั่งนะครับให้เหมาะแก่สายตา มาด้านในได้เลยครับ
เกินไปนะ เนี่ย หนูรู้แล้วหนูก็ขำกันไงหนูกับหนูก็แบบว่า เอออะไรวะ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกมันผ่านมาละ ทุกอย่างมันผ่านมาแล้วเราก็ไม่ได้อะไรแล้วก็เออถ้าเขาเหอะอะไรเงี้ย อาเธอร์มาใช่อาเธอร์มา